รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมค่ะที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งติดตามรับชมในทุกๆช่องทางด้วยเป็นการชมย้อนหลังนะคะกับรายการของเราเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้เราพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ ในพิธีด็อร์คุณหญิงเฉวียวานคำภานายศมาคมผู้เลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในภาพรบรมราชูประถมกับผมนายรัตนชัยวิชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนในเมืองในานามคณะกรรมการจัดงานตามโครงการส่งเสริมงานประเพณีบุญเดือนสี่บุญมหาชาติประจำปีพศ2566 และพี่น้องประชาชนตําบลในเมืองขอขอพบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ประเพณีบ,บุญพระเวทหรือบุญพระเวทเลียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญมหาชาติชาวอีสานจะนิยมจัดขึ้นในเดือนสช่วงเดือนมีนาคมเป็นบุญประจำปีใน212คองศ บุญพระเวทหรือบุญพระเวทสัดนดรเป็นประเพณีตามความเชื่อของชาวอีสานร,รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันนี้งานบุญพระเวทหรืองานบุญมหาชาติเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของพี่น้องชาวอีสานโดยได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันยาว นานจากรุ่นสู่รุ่นด้วยความเชื่อและศรัทธานในพุทธศาสนาของเราดิฉันเองก็ได้มาร่วมบุญกับพี่น้องชาวหนองแวงไร่และพี่น้องตำบลในเมืองทุกปีค่ะและมีความยินดีอย่างยิ่งที่มีส่วนร่วมในการธนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราการจัดงานบุญพระมหาชาติ ที่เราต้องสืบทอดกันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไว้งานบุญนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างได้ทํานุบำรุงพระพุทธศาสนาได้สร้างความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องในชุมชน ดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันดรชุวิวันณคำพานะคะวันนี้เรามางานบุญพระเวทกันนะคะที่วัดสว่างนนเพียงตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นบุญเทศมหาชาติเนี่ยนะคะมีประจำตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องอการเทศมหาชาติเนี่ยนะคะวันนี้ทีมงานของเราก็ได้ไดเดินทางมา และมาร่วมงานกันที่วัดสว่างนนพียมครับสวัสดีครับผมนายรัตนชัยวิชัยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลในเมืองนะครับวันนี้นะครับเรารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ท่านดอรชวีวรรณคำพานะครับได้มาเป็นประธานจัดงานบุญมหาชาติในวันนี้นะครับซึ่งท่านก็มาเป็นประธานทุกปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ 1112, 13นะครับ มีกิจกรรม3วันนะครับวันวันแรกวันที่11นะครับก็มีการยกฉัดซุ้มประตูพุทธลิลามหามุนีนาฏนะครับแล้วก็มีการสู่ฝันข้าวนะครับมีการบริจาคข้าวนะครับบริจาคทานนะครับสับวันที่2คือวันนี้วันที่12มีนาคมนะครับช่วงเช้านะครับท่านดรชวีวันณคำพานะครับท่านก็ได้มามอบ เงินให้แก่ผู้รอยโอกาสผู้พิการนะครับจำนวน110คนนะครับในภายในตำบลในเมืองของเรานะครับแล้วช่วงสายนะครับก็มีการโปรยทานนะครับโปรยทานแล้วก็นั่งช้างแล้วก็ช่วงเย็นก็มีการทําพิธีสู่หันนะครับสำหรับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็จะมีการฟังเทศนะครับเราก็จะเป็นจบพิธีครับผมนงโวศุศักิ์โชคธินวัฒน์นะครับวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่โอ๊ตได้มาร่วมบุญนะครับที่ที่นี่นะครับกับคุณแม่ท่านดรชวีวันณคำพานะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าโอ๊ตเนี่ยวันนี้ที่เห็นแต่งตัวอย่างนี้นะครับก็ได้อานิสงส์จากคุณแม่นะครับให้รับเกียรติได้เป็นพระเวสสันดรครับซึ่งคุณแม่ไปเชิญกลับเข้ามาในเมืองซึ่งเป็น เป็นเรื่องร้อกุสโลบายตามประเพณีเพื่อให้ทุกคนได้มาเข้าวัดทำทำบุญนะครับสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามประเพณีโบร,โบราณนะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นปีที่4แล้ว นะครับกับคุณแม่นะครับแล้วก็ได้ร่วมบุญกับคุณแม่มาตลอดเลยไม่ไม่ไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับแล้วก็ถูทุกที่ด้วยนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมามายังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับที่จะได้ฟังเทศมหาชาติทั้ง13กันเลยนะครับก็ยินดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมอภิวัตเงาะเศษรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแกน่นครับปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางเทศบาลตำบลในเมืองได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านหนองแวงไร่นะครับจัดงานบุญมหาชาติหรือว่าบุญพระเวสสันดรน,นะครับซึ่งทุกปีนะครับก็จะมีทาง ท่านดรเรชวีวันคำภานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถปัมภ์ได้เป็นประธานในพิธีซึ่งในงานบุญมหาชาตินะครับทุกปีที่เราได้จัดขึ้นนั้นก็จะได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องประชาชนภายในตำบลในเมืองในอำเภอบ้านไผ่หรือว่าบ้านใกล้เคียงนะครับในงานบุญมหาชาตินั้นถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นบุญใหญ่นะครับซึ่งพี่น้องชาวภาคอีสานเนี่ยตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเป็นต้นมานะครับ ก็จะมีการจัดงานนี้เพื่อที่จะได้อัญเชิญพระเวสสันดรน,นะครับเข้าสู่เมืองเพื่อความร่มเย็นของคนในในหมู่บ้านในชุมชนหรือว่าในเมืองนะครับอย่างปีนี้นะครับเราก็ได้ทางคุณท่านชวีวันคำภาพร้อมกับคณะของท่านได้นั่งช้างนะครับไปเป็นขบวนแห่ไปอัญเชิญพระเวสสันดรที่หนองน้ำสาธารณะ บ้านหนองแวงไร่นะครับซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธลีลามหาโมนีนาถซึ่งคุณท่านชวีวรรณคำภาท่านก็ได้นำมาประดิษฐานไว้นะครับและปีนี้บุญมหาชาติของเราถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับมีการบริจาคทานมีการสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณนประโยชน์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ถือว่าเป็นอนิสงส์ในการสร้างบุญมหาชาติ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ในงานจัดงานปีนี้ครับครับขอบคุณมากครับรเจ้าพอร์าโรแสดงเจริญพรอาตมาภาพพระครูปริยัติจริยธรด็ตอร์ เจ้าวาดวัดสว่างโนนเพียงบัดหอนองเมงไร่ตำบลในเมืองอำเภอวันไผ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งวันนี้ทางวัดได้จัดรักษาบุญประเพณีคือบุญมหาชาติหรือภาษาอีสานเรียกว่าบุญพระเวทได้จัดมาก็10บกว่าปีแล้วซึ่งวันนี้ก็ได้เมื่อวานก็มีการแห่ขบวนช้างซึ่งนำโดยคุณท่านดรชิวัฒนคำภาวันนี้ก็มีการฟังเทศมหาชาติหรือเทศหกษัตริย์ ก็เป,เป็นรักษาเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานไว้คุณท่านชวลิวันก็ได้มาแกกทานจำนวนทุนละ1,000บาทสำหรับผู้ด้อยโอกาสก,าก็ประมาณ116คนในเขตตำบลในเมืองก็ถือว่าท่านก็ให้การสนับสนุนบโดยทุกปีให้โอกาสทางโรงเรียนปีละ50,000บาทแล้วก็โรงพยาบาล ชุมชนท่านก็ได้แวะเยี่ยมตอนเช้าก่อนจะเข้ามารับฟังพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติบก,กษัตริย์ก่อนอื่นอาตมาภาพก็ต้องขออนุโมทนากับคุณท่านเฉลยวันคำภาที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดก็ขอให้ท่านนี่แหละเฉลียว,วันคำภาตลอดจนบริษัทในเครือเฉลี่ยวันครปจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งปราถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมงความมุ่งปราดปราธนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอน วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมติดตามชมย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้รัฐมณีกางวันไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ